สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Chimeraland เช่นเคย ก็คลิปนี้ผมจะมาอธิบายรายละเอียดเรื่องของการอัปเดตนั่นเอง ว่าใน patch ปัจจุบันเนี่ย มันมีการเพิ่มเติมอะไรเข้ามาบ้างนะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นการเพิ่มสินค้าใหม่นะ เข้ามาในเมนู shop นั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปิ่นโตนั่นเองนะ ที่ภายในปิ่นโตเนี่ย จะมีอาหารอยู่มากมายเลย ซึ่งอาหารแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะให้แต้ม life skill แตกต่างกันไปนะ ซึ่งบางคนก็อาจจะงงนะว่า life skill คืออะไร เดี๋ยวผมจะไปอธิบายก่อนเลย ให้เรามาที่หน้าโปรไฟล์นะ ตรงซ้ายล่างเนี่ยมันจะมีเมนู Life อยู่นะ ให้เรากดเข้าไปเลย Life Skill เนี่ยมันจะมีอยู่หลากหลายเลย ซึ่งจะเป็น เมนูสำหรับการฟาร์มนั่นเองนะ อย่าง Gather เนี่ย เราก็ต้องไปฟาร์มพวกพืชตามพื้นดินนะ มันจะได้แต้ม EXP มา ก็จะมาอัพในส่วน Gather Cut Down เนี่ยก็จะเป็นการตัดไม้ Mining ก็จะเป็นการขุดหิน Search ก็จะเป็นการเก็บซากสัตว์นั่นเอง Refining ก็เป็นการ craft ของ แล้วก็ใช้เครื่อง Refiner นั่นเอง Process ก็จะเป็นการ craft พวก แร่ พวกไม้ พวก ผ้าต่างๆนะ แล้วก็ Cultivate ก็จะเป็นการ ปลูกผัก เก็บผักจากแปลงนั่นเองนะ แล้วก็ Seek ก็จะเป็นการ ทุบพวกซากปรักพัง ก็จะได้แต้มพวกนี้มา สำหรับคนที่ไม่ใช่สายฟาร์มอย่างผมเนี่ย ก็ถูกใจระบบนี้เลย สำหรับระบบนี้ผมมองว่า มันก็ไม่น่าเกลียดนะ เพราะว่ามันเอามาขายเป็นหยกแดง ซึ่งผู้เล่นสายฟรีเนี่ยก็สามารถ ฟาร์มขายของมันก็ได้มาเช่นกันนะ ก็สามารถมาซื้อได้ อย่างแรกเลยก็จะเป็น Tangerine นะ อันนี้ให้ แต้ม Sneak Attack มา 45 หน่วย ต่อการกินหนึ่งครั้งนะ กล้วยให้ Logging Logging เนี่ยมันจะเป็นแต้ม cut down นั่นแหละ แต่ patch ก่อนๆเนี่ย ตรง cut down มันจะเป็นชื่อ Logging นั่นเองนะ อันนี้มันน่าจะเปลี่ยนที่ Life Skill แล้ว แต่ในอาหารมันยังไม่เปลี่ยนนั่นเอง ก็จะให้ cut down มา 340 หน่วย อันนี้ก็เป็น Gather นะ 340 หน่วย แล้วก็ สับปะรด จะเป็น Mining 600 หน่วย ส่วนนี้ก็ Mulberry ให้ Cultivate มา 700 หน่วย สำหรับ2อันนี้เนี่ยก็เหมือนกันเลย แต่ มันจะให้เป็นแต้ม Process มา 8,000 หน่วย แล้วก็ Searching ให้มา 180 หน่วย ประมาณนี้เลย รู้สึกว่า Refining จะไม่มีนะ ก็ต้องไป ป้าสุดเอาเอง โอเค ผมก็ได้ทำการซื้อมาแล้วนะ นี่เลย เราจะเลือกได้รับแค่ 1 อันเท่านั้นต่อ 1 กล่อง ผมเอาเป็น Gathering แล้วกันนะ เพราะไม่ค่อยได้ฟาร์ม confirm มาเลย ตอนแรกเนี่ยแต้ม XP ผมก็มีแค่ 913 ผมหาอาหารก่อน โอเคเจอละ ผมกดใช้รัวๆเลยแล้วกัน สำหรับอาหารเนี่ย มันก็เพิ่มค่าความอิ่มเช่นกันนะ โอเค 40 ละ
Wow.
โอเคก็ประมาณนี้นะ ต่อมาก็จะเป็นพวกกล่องเฟอร์นิเจอร์ ต่างๆนั่นเอง มีทั้งกล่องครบเซตแล้วก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์แบบแยก ต่อมาก็จะเป็นลูกแก้วนั่นเองนะ เป็น Spiritual Pill นั่นเอง สำหรับลูกแก้วนี้เนี่ย มันก็เป็นลูกแก้วที่จะเพิ่ม max lifespan ของสัตว์เลี้ยงแล้วก็ผู้ช่วยนะ max lifespan คืออะไรก็นี่เลย มันจะเป็นหลอดเลือดนั่นเองนะ lifespan เนี่ย ตรงใต้หลอดอาหารเลย ซึ่งไอ้เจ้าตัวนั้นอ่ะ มันจะไม่ได้มาเพิ่มหัวใจนั่นเองนะ แต่จะเพิ่ม max นั่นเอง แต่ละขั้นก็จะมีแตกต่างกันไปนั่นเองนะ อันนี้ก็ขั้นฟ้า ใช้กับผู้ช่วยขั้นฟ้า เนื้อจะเป็นขั้นม่วง ขั้นทอง ก็ใช้แตกต่างกันไปนั่นเอง สำหรับ ผมยกตัวอย่างเลยแล้วกัน สมมติเนี่ยถ้าเกิดลูกแก้วเนี่ย ผมมี lifespan ตันอยู่ที่ ตอนที่ผมจ้างมาเนี่ย lifespan มันอยู่ที่ 18 แล้วกัน แล้วถ้าเกิดผมใช้จนหมดหลอดเนี่ย แล้วมันตกลงมาเหลือ 17 ทับ 17 แล้วผมใช้ ไอยาเมื่อกี้ไปเนี่ยขั้นทอง มันก็จะเพิ่มเป็น max 18 นั่นเองนะ แต่ขั้นม่วงเนี่ย เราก็สามารถใช้ได้เช่นกัน แต่ถ้าเกิดเราใช้แล้วเนี่ย รู้สึกว่า lifespan เนี่ย max มันจะลดลงนั่นเอง ก็คือเป็นผลเสียนั่นเองนะ ไอ้เรื่องนี้ผมยังไม่ทดลอง แต่มีคน เคยซื้อไปลองแล้วซื้อผิดไปใช้ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ใหม่กับโต๊ะอาหารนั่นเองนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เรียนรู้เนี่ย ก็ให้มาที่ Spirit Orb ก่อนเลย กดเข้าไปที่ลูกแก้วบ้านเลยนะ มาที่ Arcane เนี่ย มันจะมีในส่วนของ Food Station กับ Gourmet Station เพิ่มเข้ามานะ สำหรับ2อย่างนี้เนี่ย มันคือความสามารถเดียวกันเลย แต่แค่ว่า Gourmet Station เนี่ย มันจะใหญ่กว่านั่นเองนะ ซึ่งก็จะได้รับของที่เยอะกว่าขึ้น สำหรับการเรียนเนี่ยเราต้องเรียน Food Station ก่อน ถึงจะเรียน Gourmet Station ต่อได้นั่นเอง สำหรับโต๊ะพวกนี้เนี่ยมันคืออะไร ก็ผมให้มาดูก่อนเลย เราสามารถตั้งได้แค่โต๊ะเดียวนะ สำหรับโต๊ะเนี่ยมันก็ จะเป็นโต๊ะอาหารนั่นเอง จะมีการ summon อาหารมาให้เรา ทุกๆ 30 นาทีนะ รู้สึกว่า Gourmet Station เนี่ยมันจะรองรับได้ประมาณ 8 จานเลย ให้เราขึ้นมาที่โต๊ะนั่นเอง จะขึ้น Eat ให้เรา เก็บนั่นเองนะ สำหรับการกด Eat เนี่ย เราจะได้ทั้งค่าความอิ่มด้วย ก็คือการกินอาหาร แล้วก็จะได้รับอาหารด้วยเช่นกันนะ กดไปเลย อาหารขั้นแดงเนี่ย เป็นอาหารที่ผมเอาวางนั่นเองนะ ไม่เกี่ยวกัน สำหรับการได้รับเนี่ย มันจะได้รับแค่อาหารขั้นทองนั่นเองนะ แล้วก็มีขั้นฟ้าไปด้วย โอเคเดี๋ยวเป็นขั้นฟ้า อันนี้ขั้นเขียว ขั้นแดงนี้ไม่มีนะทุกคน อย่าเข้าใจผิดกัน เพราะว่าไอ้ขั้นแดงที่มันอยู่บนโต๊ะเนี่ย เราสามารถกดวางได้ ไปที่บิวเลย แล้วก็ มาที่ เซิร์ฟนั่นเอง เราสามารถวางอาหารในกระเป๋าเราได้นะ อันนี้เป็นมีโดเดล โอเค กดวางไปเลย ประมาณนี้ โอเค รายละเอียดก็มีแค่นี้แหละ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องอุปกรณ์ใหม่เลยแล้วกัน ก็จะเป็นในส่วนของ ธนูนั่นเองนะ ซึ่งธนูเนี่ย มันก็จะมีขั้นที่เหมือนกับปืนจับสัตว์เลยนั่นเอง แต่ความสามารถจะแตกต่างกันนะ สำหรับปืนจับสัตว์เนี่ย มันจะเวลาที่เรายิงสัตว์ตอนเลือดน้อยเนี่ย มันจะมีโอกาสได้เทมแล้วก็ไข่นั่นเอง แต่สำหรับ ธนูเนี่ยล็อกโซเนี่ย มันจะเป็นการยิงไปหา monster ซึ่งมันจะ mark จุดไว้ แล้วก็จะดึงให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยไปตีมอนนั่นเอง พอมอนตายเนี่ย มันจะคล้ายกับการ devour เลย สัตว์เลี้ยงที่เราตีเนี่ย ก็จะรับ EXP นั่นเองนะ ผมพูดแบบนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะไม่เห็นภาพนั่นเอง เดี๋ยวผมไปทดลองเลยแล้วกัน ว่าไปที่ Wall Banner เลย เราก็มาดูการใช้งานกันเลย สำหรับสัตว์ที่ผมจะให้ XP เนี่ย ก็จะเป็นแมวแล้วกันนะ เพราะว่าเวลมันยังไม่ตัน ซึ่งแมวของผมเนี่ย EXP ตอนนี้ก็เป็นล้านเลยนะ แต่ผมจะตีเป็นหลักหมื่นแทน จะอยู่ที่ 18,113 นั่นเอง ซึ่งการใช้งานเนี่ยเริ่มแรกก็ให้เราเรียกแมวออกมาก่อน ต่อมาก็ถือธนูเลย การใช้ธนูเนี่ย เวลาที่เรายิงไป มันจะเป็นการมาขาวนะ พอสัตว์เลี้ยงเราตีเนี่ย มันก็จะกลายเป็นการมาเขียว ก็คือสำเร็จนั่นเอง พอมันตายเนี่ย มันก็จะเป็นการกินเทมนั่นเองนะ ซึ่งเวลที่ได้รับเนี่ย ก็ขึ้นมาเป็น 47,000 ก็ขึ้นมาประมาณ 20,000 กว่าๆนะ เหมือนเรากินเทมปกติเลยของช้างนั่นเอง ก็เป็นวิธีที่เราจะใช้ในการ เพิ่มเวลแบบไวนั่นเองนะ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะไม่ได้ไข่เหมือนกับปืนจับนั่นเอง อันนี้คือข้อเสียเลย ส่วนตรงข้างล่างเนี่ยที่มันจะเป็นรูปเหมือนกับ skill เนี่ย ก็จะเป็นการเพิ่มลูกธนูนั่นเองนะ ประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการซื้อขายซิล3ดาวนั่นเองนะ ในตลาดเนี่ย มาที่ item เลย มาที่ tool นั่นเองนะ มีการเพิ่มเมนู บริกโทกซิลเข้ามานะ จะเป็นพวกซิล3ดาวเนี่ยที่ซื้อขายกันได้ ราคาซิลเนี่ยมันค่อนข้างต่ำเลยนะ เท่าที่ผมดู ซึ่งมันก็ทำให้พวกไข่ พวกบอส3ดาวเนี่ย ราคามันก็ตกเช่นกันนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ skill Radiant นะ ที่มีการปรับเพิ่มขึ้นนั่นเอง บางคนก็อาจจะงงนะว่า skill Radiant คืออะไร skill Radiant เนี่ย รูปแบบของ skill เนี่ย มันเป็นคล้ายๆกงจักรเลย รายละเอียดมันก็มีแค่นี้นะ การใช้งานของมันเนี่ย เวลาที่เรากด skill ไป มันจะเป็นการปล่อยกงจักรออกไป3ทางนั่นเอง นี่แบบนี้เลย ซึ่งแต่ละทางเนี่ย มันก็จะทำ damage ของมันเองนะ ให้คุณลองมองไปว่าถ้าเกิดเราตีบอสอยู่เนี่ย แล้วเรายิงกงจักรออกไป3ทาง แล้วมาโดนบอสหมดเนี่ย มันจะเหมือนกับเราทำ damage 3เท่าเลยนะ อันนี้ก็คือข้อดีของมัน มันเลยกลายเป็น skill ที่คน นิยมใช้กันเยอะ ก็คือ skill meta นั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะลอง test กับบอสแล้วกันนะว่า มัน buff ยังไงเพิ่มขึ้น โอเค ผมจะลองใช้เป็น กงจักรเดียวแล้วกันนะ ปกติเนี่ย เวลาที่เรากดใช้ Radiant เนี่ย เวลามันโจมตี1ฮิตเนี่ย damage จะขึ้นแค่ฮิตเดียวนั่นเองนะ แต่ในปัจจุบันเนี่ย นี่ มันขึ้นทีละ2ฮิตนั่นเอง อันนี้ก็คือน่าจะ buff ขึ้นแหละ เท่าที่ผมสังเกตนะ ถ้าเกิดเราไปใช้ใกล้ๆล่ะ โอเค damage hit สร้างมันเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ เท่าที่ดูเมื่อกี้
Wow.
ถือว่า damage มันถี่ค่อนข้างเยอะมากเลย